จริงไหม
เยอะเหรอก็เยอะนะเขาลูกยาวๆอ่ะโอ้
ไม่เยอะนะครับ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะอ่ะแล้วสวยมาก
เยอะหนา
อยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม ฝรั่งแตงโมเนาะ แก่แล้วเดี๋ยวไปตัดมาชิมกันปลูกเองแปลงใหม่ที่สุพรรณบุรีเนาะปลูกแบบอินทรีย์ จะเรียกอินทรีย์ก็ไม่ถูกหรอกเพราะว่าปุ๋ยไม่เคยใส่ <laughs> ปุ๋ยใส่รอบเดียวเดี๋ยวพาไปดูที่ต้นเนาะเห็นเริ่มแก่แล้วเดี๋ยวไปตัดมาชิมกันรสชาติเป็นไงเดี๋ยวตามมาดูกันครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครไปเดี๋ยวต้องพาไปเลือกฝรั่งในแปลงกันไปครับ ระหว่างเดินไปแปลงก็ ชุดที่ปลูกในตะเข่งก็ นี่ยังไม่ได้ห่อเลย นี่ห่อไปแล้วแล้วก็ออกอีกเต็มเลย ไปเดี๋ยวเราไปหาฝรั่งกินกันแต่จริงๆแล้วเก็บฝรั่งต้องเก็บตอนเช้านะ นี่มีเวลาบ่ายก็เลยเก็บตอนนี้แหละเอ้าลืมมีดเดี๋ยวไปเอามีดแป๊บนึงครับเดี๋ยวเจอกันที่แปลงเลยมาในแปลงแล้วตอนนี้ ฝนตกเนาะมันแฉะเอารถไถเข้ามาเก็บหญ้าไม่ได้ก็เลย หญ้าลืมมาหน่อย แต่เมื่อเช้ามาเดินดูเริ่มสุกแล้ว อันนี้หงจ้วนอ่ะ หงจ้วนอ่ะมันห่อทะลุถุงอ่ะ ชิมเลยไหมอ่ะ แต่ยังไม่แก่นะ ไว้ก่อนอีก 3-4 วันแต่ไม่รู้จะรอดนกหรือเปล่าเนี่ย คือห่อผิดอ่ะไม่ได้แหวกถุงห่อ มันอยู่ด้านนอกเก็บไปก่อนนะ นี่ก็หงจ้วนโอ้โหนี่ก็ห่อได้แล้วนะ มีเวลาห่อเลย อินทรีย์แน่นอนครับดูใบเลยแมลงกินอยู่เลย นี่แตงโมแตงโม แตงโม โอ้ย อันนี้ก็ไม่ได้ห่อลืมห่อ นี่อันนี้สุกแล้วเดี๋ยวต้องตั้งกล้องนิดนึง ฮึบ เห็นไหม สวยงาม ถุงห่อแม่จำนงด้วย โอ้ยเก็บช้าวันหนึ่งสุกแล้วนะ ไม่ทันเกือบไม่ทัน โอ้ยนิ่มเลยอะนะ เดี๋ยวตัดไปจิ้มในร่มกัน จริงก็เด็ดได้เลยนะ ฮึบ เมื่อวานยังดูยังไม่นิ่มขนาดนี้เลยเดี๋ยวไปหาสักลูกสองลูก ไป สุกยัง ขอริดใบก่อนนะ เดี๋ยวเราลองเด็ดแบบกรอบไปลูกเนาะพี่ม่อนชอบกินกรอบๆนะมีต้อมชอบกินฝรั่งนิ่ม โอ้ยนี่ได้แล้ว เนี่ย ขอดูหน่อยนะของแง้มดูก่อน โอ้ยได้แล้วได้แล้ว เริ่มแก่แล้วแต่ยังไม่จัดโน้ลูกนี้ไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ สวยเลยดูดิ เดี๋ยวเราเอาตัดไปชิม ที่เขากำลังแพ็คต้นไม้กันก่อนแต่ต้อมขอ ผ่าตรงนี้ก่อน ผ่าพิสูจน์ นะ ผ่าพิสูจน์หน่อยดิ แดงไหม โอ้กลิ่นหอมมากอะ แตงโมกลิ่นหอมมากอะทุก หืม หืม อ่อนไปหน่อยนึงแต่ หวานแล้วอะ ได้อยู่ อืม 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 ไปเดี๋ยวเรากลับไปกินที่บ้านกันขอแยกเคี้ยวก่อนเนาะ 6-4 เดือนกว่าก็เริ่มให้ผลผลิตแล้ว นี่ถ้าตัดไม่ทันเดี๋ยวจะสุกเกินเนาะไปเดี๋ยวเรากลับไปชิมในบ้านเนาะอันนี้ต้น ในแปลงเราเอง หญ้าเยอะไปหน่อยครับช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยไม่มีเวลาเก็บหญ้าไปเดี๋ยวขอเข้าร่มหน่อยเนาะ นี่เก็บมาแล้ว3 ลูก แล้วก็มีหนุ่มน้อยรอชิมอยู่เนี่ย โลกินป่ะ โลกินฝรั่งไหมเอาป่ะมามั่มป่ะเดี๋ยวเฉาะให้ เดี๋ยวนิ่มๆเนาะ เนี่ยลูกเนี้ย เมื่อวานดูยังไม่มีรอยเลยครับ
อืม
กะว่าจะเก็บเมื่อวานก็เลยก็เก็บไว้ทำคลิปมาวันเดียวเลย
มัน รอบมันจะถึงเวลาที่มันจะแบบนี้แล้วอะ
โหสุกจัดแล้วเนี่ย เทสกินก่อน สุก ผ่าครึ่งเลยเนาะ
นั่นเสียลูกอันไหนเสีย
ผ่าครึ่งเลยนะ จะได้เห็นเม็ดด้วยเขาว่าแตงโมเมล็ดเยอะ
อืม
จริงไหม
เนื้อเขาก็เยอะนะเขาลูกยาวๆอะ
ไม่เยอะนะครับ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะอ่ะแล้วสวยมาก
เนื้อหนา
ดูเนื้อเอาเดี๋ยวฮีโร่
อืม
กับม้าครับ อันนี้มันจะออกนิ่มหน่อย
นี่แหละมันจะได้กินง่าย
มาลองนี่ครับ
โอ้ย จัดเลยอ่ะลองชิม
เดี๋ยว
อืม
เป็นไงทำไมทำหน้างั้นน่ะ มันไม่อร่อยเหรอ
เยี่ยมป่ะ
อืมอืม
ยัมมี่ไหมลูก
ได้
อร่อยไหมเยี่ยมไหม เยี่ยมป่ะ
เยี่ยมเนี่ยเช่นกันเยี่ยมเยี่ยมยังไง
เยี่ยมไหมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมไหม
เยี่ยมจริงเปล่า
ถึงจะช่วงเลย
เอาเร็วใครชิมต่อใครชิมต่อบ้าง
เยี่ยมเปล่า
อืมสุกแล้วก็ไส้หวานหวาน
พี่ต้องให้ต้องเอาไอ้นี่ติดป่ะ
สุกแล้วหวานนะครับ
ไปจะมีเหรอ
กระดาษอยู่นู่น
เดี๋ยวนะ ลูกสุกยังไม่ได้ลองชิมละเป็นไงป่ะ
สีแดงแดงอ่ะ
สีสวยมากอะสีแบบ
สุกแต่ก็ยังกินได้อยู่
สุกเกินไปหน่อย
อืมสีสวยมาก
ขอว่าง
นิ่ม
นี่ เอาไปเลย
โอ้ย
เลี้ยงม่อนด้วย
โต๊ะค่ะ
ฮะ เดี๋ยว
ไส้หวานแต่ข้างในหวาน
โอ้มันสุกอันเนี้ยสุกเกิน แต่ต้องมาชอบแบบ
เฮ้ยอยากถ่ายรูปกับพี่โน้ตอ่ะ
ให้ดิเดี๋ยวโน้ตอย่าเพิ่งผ่า
ฮะ อันนี้
<laughs> โน้ตกินอันนี้ก่อน
เอ้ยโทรศัพท์ไปไหนไม่รู้อ่ะ
เอาละครับเกิดการแย่งกันถ่ายรูปแล้ว เฮ้ยหวานวะ ม่อน
เอาเม็ดออก พิมพ์เลเบล
เฮ้ยหวานเลยอันเนี้ย
พิมพ์เลเบลอยู่อันนี้อันที่สุกอะเหรอ เอาเม็ดไว้ปะ
หอมเลย แล้วแต่
ทิ้งนะ
ทิ้งก่อนนะ เฮ้ยแตงโมอร่อยเฉย
จริงตรงนั้นมันทรายด้วยนะ ทรายแบบ
สายจัดเลย
อ๋ออันนี้มันสุกอ่ะ
อันเนี้ยสุกไส้หวานเลย
ระวังมีดโรส ระวังมีด
ดู
รู้แล้ว
โรสไม่เผื่อ
เอาละ
<laughs> นิวยืนขึ้นเลย
เออ
แย่งกันถ่ายแล้วเว้ย นี่อันเนี้ย
ไม่เขาจะถ่ายเพราะว่ามันแดง
อ่อนไปหน่อยนึง
สีสวยด้วย โอ้แต่กลิ่นนี้
นะ
กลิ่นฝรั่งเลย
กลิ่นเหมือนฝรั่งขี้นกอ่ะ
แต่หอมเอ้ยแต่หวานไม่เปรี้ยวเลย
อืม
หวานแบบ
อร่อยอ่ะไส้หวาน
ฮีโร่ อุ้ย แม่จะทิ้งแล้วฮีโร่ว่าไงฮีโร่อร่อยเปล่า
ยัมมี่ไหมลูกเยี่ยมเยี่ยมไหม
เยี่ยมไหม เยี่ยมไหม
ถือไม่วางเลยอะเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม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 
เอายังไม่ได้ถ่ายเลย
อุ้ย
จะเยี่ยมจะโอเคหรือจะอะไร
เอาตัวเองถือดิ อ้าวอ๋อมีในกล้องนู้นละ
อืม
เป็นไงฮีโร่หมาจิ้มยังครับ
ชิมแล้วอร่อยอร่อยได้ละ
เนี่ยผ่า
ได้เลย
เอาเมื่อกี้จะไปเอาไอ้นี่
ใช้ได้
นู
โอ้ยเม็ดสวยนะ เม็ดเหมือนหงเลย
ไม่ได้เยอะนะเม็ดอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
เม็ดเหมือนหงเลย
เนื้อเยอะ
คือเม็ดมันรวมกันเป็นกระจุกอยู่ตรงกลาง
จริงเม็ดมันต้องเหมือนแป้นไหมอ่ะ
เขาไม่เนื้อเป็นจุก
นั่นเด็เม็ดมันต้องกระจายกระจาย
อืม
อันนี้
เม็ดน้อยเลย
เป็นไง
อ่อนไปหน่อยแต่ออกรสแล้ว
อ่ะอันนี้คือสุก
อันนี้อ่อนอีกลูกนึงผ่าไปเลยป้าไม่จิ้มอะครับ
แล้วทำไมคน
อืมลองผ่า
ไม่นิยมอ่ะ
เนี่ย
ลองผ่า
อ่อน
รักเม็ดมันเยอะ
ลองผ่าดู
มันอร่อยแล้วทำไมคนไม่นิยม
คนนิยมอยู่นะคนก็ถามหาพันธุ์เยอะอยู่นะ
แล้วลูกดกดก
แล้วเราไม่มีเหรอ
ไม่มีพันธุ์เราไว้ผลอยู่ อันนี้พันธุ์โอ้โหอ่อนว่ะ
แต่ต้นมันแข็งแรง
ต้นโตไวต้นงามงาม
ต้นงามเป็นพุ่มกว่าคนอื่น
อืม
อันนี้อ่อน
อ่อนเลยเหรอ โอ้แล้วเอานี้มาให้กินมาก่อนแล้ว
ไม่เป็นไร
ล้างปาก อยากให้ดูเมล็ดข้างใน นะ อ่อนเลยสียังไม่จัดเลย
อืมอันนั้นอันแรกที่เรากิน
เอานู้นแก่
อัน
อ่ะแก่กว่า
กว่า
นี้แก่กว่าโอ้แต่สีมันออกชมพูทั้งลูก แต่ก็สวยอะ
อร่อย
อืม
สวยอีกแบบหนึ่ง
เอาอันกลางให้ชิ้นนึงไง
ไหนลองดู
ลูกกลาง
อันนี้
ดูฮีโร่ดิ
อืม
ฮีโร่ไม่วางมือเลยอะ นิ่มๆเก็บไว้ให้ฮีโร่
อืมก็ได้อยู่
อุ๊ย
มันกรอบ
เสร็จแล้ว
อืม
อืม อืม
เป็นไงครับมะ
อร่อย
ฮะ อ่อนอย่างนี้ก็ยังอร่อยครับ
ไม่อ่อนไม่อ่อนลองกินเด็กลองกินเด็ก
ไม่อ่อนด้วย
อ ร่อยอร่อย นะรสชาติดีอยู่
ไม่อ่อนว่ะ
มีรสชาติอยู่ สีเขาไม่แดง
ออกรสแล้ว แต่ น่าจะอีกสักประมาณ2 วัน
อืม
จะจัดกว่านี้
อ้าว นี้ใส่ปุ๋ยเคมีกันทำไมอ่ะ
นั่นสินี่ไม่ได้ใส่อะไรเลย
ใช่
อร่อยกว่าด้วย ใช่ไหมอร่อยไหม
อร่อยยัมมี่ไหมลูก
ยัมมี่ยัมมี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืม
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมฮีโร่กินไม่สนใจแล้ว
หมดจริงแล้วอ่ะด่านนี้ไปค่ะ
แต่จริงๆเบสของเราคือปุ๋ยอินทรีย์
อืม
อะมิโนแล้วคุมใบ
อืม อืม
ให้จุลินทรีย์ทำงาน
นึกว่าไม่อร่อยนึกว่าอ่อนเกิน
อ๋อ ก็ลองไปดิ
ใช้ได้อยู่
ยาวไปอ่ะ
อืม
อ๋อเราไปแล้วใช่
แต่กูชอบนิ่มเลย นิ่มหวานแบบชัดเจนเลย เออ
เพราะว่าอ่อนไม่อ่อนหรอก
ฟ้าไม่กินบ้างเหรอครับ
ไม่หรอก
เออให้ท้ายชิม
อืม
เนี่ยเขากำลังแพ็คของกันอยู่เราก็
ของปลาอันนี้ ก็อร่อยแต่ว่ามันยังอ่อนไปนิดนึงนะหัว
แต่แบบ
ควรจะจัดกว่านี้
ถ้าพันธุ์อื่นๆนะจะติดฝาด
อืมอืม
ถ้าอ่อนอะ
อืมอืมอืม
ถ้าพันธุ์ไทยพันธุ์อะไรพวกนี้จะติดฝาดนี่ไม่ฝาดไม่เพิดเลย ฮีโร่ไม่สนใจใครแล้ว กำเต็มมือแล้ว แล้วเมล็ดไม่ได้เยอะด้วย
แต่ลูกกลางนี่ก็ยังไม่เท่าไหร่
อืม
ลูกหลังยังไม่ได้ชิมเลยเป็นไง
เออให้ฟ้าชิม
อิ่มแล้ว
อืม
เห็นก็อิ่มแล้ว
แต่สีสวยมาก
อร่อยอร่อยกรอบดี
ก็ตัดชิมกันสดๆเลย แตงโม คือเมื่อก่อนไปชิมที่อื่นไง
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจกับแตงโม
เตรียมเลยอ่ะ
แต่พอมันเป็นของเราเองเนี่ย มันก็จะบวกความเห่อไป 20% ทำให้อร่อยขึ้น
เมื่อก่อนแบบว่า ต้องหุงนะยังไงก็ต้องหุงหุงหุง
นี่เจอเฟิร์นแปลงเรานะเฟิร์นหงมี่แล้วก็มาเนี่ยแตงโมซีกัวปาล่า ก็เทียบหงได้นะเดี๋ยวต้องรอดูหง เดี๋ยวหงออกเมื่อไหร่เนี่ยแหละเราจะได้รู้กันว่าหงอินทรีย์มันเป็นยังไง
ถ้าหุงไม่อร่อยนี่ฮาเลยนะ
นั่นสิ ปลูกซะเยอะเลย
อืม
โหแต่ก็ใช้ได้เลย ชอบสีสวยมาก เมื่อวานก็มีคนโทรมาขอซื้อกิมจู200 กิโล
ตอนนี้อะไรก็ดำขึ้นมะพร้าวหมด
ที่โพสต์ลงไป <laughs> บอกไม่พอขายไม่พอขายเนี่ยต้อมอยากแนะนำว่าใครทำ ฝรั่งนะลองทำอินทรีย์ดูสักโซนนึงจะได้รู้ถึงความแตกต่างเลยว่า รสชาติเนี่ยมันไม่ได้อวยจริงๆนะเดี๋ยวขอตั้งมา ไม่ได้แบบว่า อวยฝรั่งตัวเองอะไรนะลองดูก็ได้ครับเคมีกับอินทรีย์เนี่ยมันต่างกันจริง
ปลูกแค่4-5 เดือนยังได้กินนะ
เนี่ย4 เดือนยังไม่เต็ม5 เดือนเลยเนาะ
เนาะ
2 เดือนเราเริ่มห่อแล้วอะเนี่ยดูนะ นี่ว่าให้ฮีโร่
แล้วว่าสุกแล้วหวานนะ
เนี่ยชอบ
ดูฮีโร่ดิ
ฮีโร่ไม่วางเนี่ย
เพลินเลยลูก
บอกก็หมดกินนะ
<laughs> ฮีโร่ไม่วางเลยดูเนี่ย
แรงหวาน
ดูนะ
ดูเคี้ยวงับงับงับนายหันไปเคี้ยวให้นาต๊อบดูดิ
จะชอบฝรั่งนิ่มอยู่แล้ว
งุบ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 เลย
อร่อยไหม
งุบงุบเลยดู
เยี่ยมเยี่ยมโอ้โห ไม่พูดไม่จาเลยดูปากเลย
ปาก ปากตุงเลย
<laughs> อร่อยไหม ด้วยถืออย่างกับมะกอเลย
เขาหวานไง
หวานหวานหวานใช้ได้เลย
เยี่ยมไหมพี่ลูกเคี้ยว
ดูเลย
เยี่ยมเยี่ยมค่ะเยี่ยม
กลิ่นมันก็ไม่ได้ฉุนเหมือนฝรั่งขี้นกซะทีเดียวนะ
ใช่ กลิ่นมันไม่ได้เหม็นไม่ได้เหม็นสุกอ่ะ
ปกติขี้นกมันจะมีความเหม็นเขียวอยู่ในตัวด้วย มันเลยแบบผสมไป เฮ้ยชอบอะ
เพิ่มเลย
ลูกดกมาก
ชอบที่มันนิ่มเนี่ย ชอบกินฝรั่งนิ่มเพราะฟันไม่ค่อยดี เนี่ยทั้ง3ลูกก็ เก็บอันเนี้ยน่าจะ 65% เองมั้ง เรื่องความอ่อนอะเนาะ
เสียดายไม่มีต้นพันธุ์ขายแล้ว
ไม่มีคนเขาขายฮะ
เออเมื่อก่อนมีเมื่อก่อนเรามีไม่ใช่หรอ
มี หมด
ก็เหมือนเมื่อก่อนเคยมี
ช่วงนี้ไว้ลูกด้วยไงคนก็เลยไม่ค่อย ทำพันธุ์จำหน่ายทิ้งวันนี้ก็พามาดูเนาะตัดกันสดๆที่ต้นเลยแล้วก็ ใครก็ไม่รู้ว่า จริงๆอะตัดฝรั่งให้ตัดช่วงเช้านะต้องมามีเวลาเที่ยงก็เที่ยงเลย
มัวแต่ดูเทป
เนี่ยดูดิ แล้วเขาก็แพ็คต้นไม้ส่งกันดูสดๆเลยเนี่ยมันก็เลยจอจงจอแจหน่อยก็คือตัดมาใหม่ๆเนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้ชิมกันก็เป็นเสียงเดียวกันนะว่ารสชาติดีอร่อยเลยยิ่งสุกๆเนี่ยยิ่งอร่อยเลย
อันนู้นแล้วของมันไม่
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาชิมฝรั่งที่เราปลูกเองแบบอินทรีย์เนาะในแปลงดินทรายที่สุพรรณบุรีจังหวัด อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเนาะเผื่อใครผ่านเข้ามาตรงเนี้ยต้องจะปลูกขยายไปเรื่อยๆเผื่อพี่ๆเข้ามาเที่ยวชมกันอะไรเงี้ยก็จะได้มีฝรั่งให้ชิมกันโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครแล้วก็มีไล่สุก
ตามันยังชมเลยว่าต้องมาทำคลิปมานั่งฟังแล้วแบบเสียงเพราะๆอะไร
มี อันนี้ด้วย
ดูด้วยเหรอ
หงจ้วนสือขอเก็บไว้คลิปหน้านะใกล้สุกแล้ว2 วันจริงๆเย็นนี้อยากตัดแล้วไอ้ลูกที่อยู่นอกถุงอะเดี๋ยวนกแม่งเล่นแน่เลย
ผมชวนขึ้นชื่อเรื่องเก็บดิบแล้วไม่
อยากเทสเก็บดิบนะเดี๋ยวขอแยกอีกคลิปนะเย็นนี้เดี๋ยวจัดเลยเพราะเผื่อเดี๋ยวไปตัดมาเลยนะโอเคเดี๋ยวขอแบ่งคลิปไว้แค่นี้ก่อนเนาะอันนี้เป็น ฝรั่งแตงโมที่กวนป่าล่าเนาะเดี๋ยวไปตามไปดูหงจ้วนสือในคลิปหน้ากันโอเควันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ กินได้นี่อย่างเงี้ย เอาเข้าปาก เคี้ยวเคี้ยวโชว์ นี่สั่งได้ไหมไง
เยี่ยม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 
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมด้วย
เอาเยี่ยมเยี่ยมด้วยเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมยัง
เยี่ยมเยี่ยมก่อนเยี่ยมเยี่ยม
ไม่สนใจตอนนี้กำลังกินอย่างเดียว อร่อยไหม
อร่อยมาก
โชว์ด้วย เอามาโชว์ด้วย
สองเมื่อกี้จะมาเอื้อม
เยี่ยมเยี่ยม
อืม